สวัสดีครับนี่ผม TATKUNG นะจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction จะคนไหนก็แฟนสาวนะผมในซีซั่นที่สอง อี พี ที่หกหรือตอนที่หกนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ดูมาประมาณครึ่งซีซั่นของซีซั่นที่สองแล้วเนาะ โอเคซึ่งความเดิมจากตอนนี้เราจะเป็นการที่มิริกานั้นแบบว่าเฮ้ยวางแผนล่อให้แนวพวกนายยันนั้นไปกางเต็นท์แล้วหล่อนก็จะแบบไปแล้วแบบ เขาเรียกไงให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแล้วก็แอบวางยาทุกคนเนาะเออแล้วก็น่าจะลักพาตัวนายะใน อย่างในตอนที่สี่ที่หลอนบอกไปว่าจะเริ่มแผนการลักพาตัวนายะน่าจะมาจากจุดนี้ใช่ปะ โอเคซึ่งคลิปนี้เป็นไงต้องติดตามรับชมกันนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะโอเคครับต้องเริ่มคลิปก่อนนะครับผม กุญแจมือเลยเหรอ โอ้โหหลอนแม่งโคตรสุด อ่ะตื่นแล้วตื่นแล้วเฮ้ย
え？
<laughs> ตื่นมาก็เหวอเฮียวะเนี่ย
また持った。サキちゃんたちは？
โดนหมดอ่ะ
あいつらはテントに寝かせてあるっての。
อ๋อ ยังพาไปในเต็นท์อย่างน้อยก็ยังดีมึงโล่งใจเฮียอะไรของมึง
安心できる状況じゃない。どうしてこんなことを。
直哉が最近私に冷たかったのは、直哉を拉致って無理やり惚れさせるしかないだろう。
แจ้งจับได้เลยนะคนนี้
絶対他に選択肢あるでしょう。とにかくこんなことはやめてほしい。ミリカさんを好きになる気はないよ。
โอ้
でも好きになってきてるんだろ。ならまず私に惚れさせる。話はそっからだ。
ミリカさん。
ทำไรทำไร โอ้
どうだ。
なんで脱ぐの？
จะถอดเพื่ออะไรวะ
直哉が露骨に冷たくなったのは一緒に温泉に入った後。直哉は私の体に大興奮。
全然違う。
ฮะ ทำไมหล่อนคิดอย่างนี้วะ
どんな理由で意識されていいの？
この体は私のたゆまぬ努力が詰まった何よりも私らしいところだぞ。
เหตุผลฟังดูดีว่ะ
好きになってくれたら最高だろう。
เฮ้ยระยะมึงอย่าอย่าเคิร์ฟมึงได้ง่ายอย่างนี้เพื่อน
あの日私と普通に話してて
อ่า
意識し始めてくれたってことか。
อาจจะเริ่มชอบเพราะเห็นความคิดของหล่อนอะไรอย่างงี้มั้ง
そ、そうなのか。話をしよう直哉。朝までいっぱい。
โอ้
ほら飯もいっぱい作ってあるし、食いながら話そう。
เออ อย่างที่ผมบอกอะคุยไปอะไรอย่างงี้มันดูมันดูน่ารักมากกว่าไอ้การที่มา
直哉のことをもっと知って、もっと好きになりたい。直哉に好きになってもらうんだった。
อ่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
確かに最初の頃よりミリカさんを意識してしまっている。
お
それ以上にもっと二人のことを好きになっているんだ。
โอ้โห
お
俺は水瀬さんを好きになり、サキちゃんを傷つけた。
มึงก็เจ็บนะตอนโดนซากิต่อยอ่ะ
これ以上サキちゃんを、そして水瀬さんも傷つけたり不安にさせたくはない。
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขน ขาดทำไงมึง
もしまた
อู้อู้เจ็บแล้วเนี่ยมึงเจ็บแล้วเนี่ย
ことをしてくるなら。
มึงมีสมองนะมึงจะต้องเอาแขนในข้างหนึ่งมันดึงโซ่มันจะได้ไม่เจ็บแขนด้วยเพื่อน
二人のためならミリカさんの気持ちを本気で傷つけることもする。もう決めたんだ。約束してほしい。
สัญญาเรื่องอะไรอ่ะ
俺のことは諦めると。
โอ้ไม่หรอกว่าผมหล่อนคงคงไม่อะ
そういうまっすぐなところも好きだ。
อ๋อ <laughs> กู ผูกแขนด้วยกันแม่งเลย
嘘でしょ。
อ๋อคนอื่นยังหลับอยู่แล้วตอนนี้ใช่ปะ
俺のこと諦めてくれないとこっちもなりふり構わないよ。
私は直哉とちょっとでも多くの時間を過ごして、
โอ้โห
ちょっとでも直哉との関係を前に進めるんだ。
エッチな意味で。
んなわけあるか。
<laughs>
だったらこの手錠の鍵、
เฮ้ย
よいしょ。
โอ้โห
ああ、
これでもう手出せないだろ。
ไม่ผมว่ามันควักอย่างนี้ด้วยซ้ำมั้งเผื่อ
諦めるわけにはいかない。
<laughs> มันทำจริงเว้ย ว่าแล้วมันต้องทำจริงไอ้บ้านะ
リカさんが強引な手を使うならこっちも全力で拒絶する。サキちゃんと水瀬さんしか見る気ない。これ以上俺にこだわってもミリカさんが傷つくだけだよ。
傷つく覚悟くらい最初からできてるんだよ。
โอ้โห เป็นความกล้าที่แบบมันต้องนับถือนะตรงเนี้ย
直哉に惚れた時点で簡単にはいかない恋になるし、なる可能性の方がはるかに高いことは分かってんだ。
จริงเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ fail มันสูงมากอะนะ อ๋อจำได้จำได้
私の一番大切なミーチューブを守ってくれた直哉のことが好きだ。私に迷惑かけられてても私の動画を面白いって言ってくれるところも。
อ๋อ
面白いから。ちょ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
クソ、避けるな。
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเสร็จหลอดละ
ミーチューブだって全然うまくいかなかった。動画配信なんてきゅうじゅうきゅうパーセントうまくいくわけない。やれることは全部やった。最終的には谷間も出した。
โอ้
胸の谷間でするのがダセえことなんて分かってる。でもダセえこともできずに諦める方がもっとダセえからやった。
โอ้โหเชี่ยคำพูดนี้แม่งเท่นะเว้ยมันมันดีนะคำพูดตรงเนี้ย
私はそんな私が好きだ。私は直哉を諦めない。
ยอมแพ้เธอนาวิยะไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรจะสุดขนาดนี้
見ろ。
อะไร โอ้ สวย หรือว่าหล่อนตั้งใจให้มาดูภาพนี้ด้วยกันแล้วบอกว่าผมว่านะ
はちがつついたち、私の誕生日だ。
อ๋อเหรอ
動画の撮影でいろんなところ行って、ここの星空が一番綺麗でさ、誕生日に直哉と一緒に見たかったんだ。
หล่อนแค่ต้องการแค่เนี้ยบางอย่างอะ
俺は。
直哉との関係が私の望む結末にならなかった。一生直哉を手に入れられなくても、直哉との思い出が一つでも多い人生を選ぶ。
โอ้
それが私だ。それが私の覚悟だ。
อันนี้ต้องนับถือหล่อนนะถึงมันจะอันนี้นิดนึงเฮ้ยต้องต้องต้องสต็อปพูดว่ะ คือจะว่าไงอะคือหล่อนแบบไอ้เหี้ยผมประทับใจหล่อนตั้งแต่ตรงที่แบบ หล่อนแบบว่าเฮ้ย แรกๆกู stream เกมอ่าคนดูก็ไม่เยอะเท่าไหร่กูจำเป็นต้องแบบ โชว์ล่องนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมัน มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่บางคนอาจจะมองว่ามันดูแย่เฉยๆอ่าซึ่งหล่อนก็แบบโอเค ใครว่าแย่ก็ช่างแม่งกูยอมรับที่จะโดนว่าแล้วคือมัน มันเป็นตัวกูอยู่แล้วอะไรเงี้ยกูก็แบบเออมึงด่ามาเลยกูก็ไม่ได้แคร์อะไรอะไรเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันทำให้ตัวเองดีขึ้นเนาะ อ่ะสมมติเปรียบหล่อนแรกๆสมมติแบบคนดูอาจจะ ร้อยสองร้อยคนจากการ stream เกมแต่พอชนล่องปุ๊บอ่าเป็นสี่ห้าหกพันคนอะไรอย่างงี้อ่า มันก็ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่หล่อนนั้นลงทุนไปซึ่งมันไม่ได้เสียหายอะไรแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายเลยคือแบบมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเออ ใช่ป่ะมันไม่ได้แบบไอ้เหี้ยแบบทารุณสัตว์แล้วก็มาถ่ายคลิปโชว์ไม่ใช่อย่างนั้นนะเออหล่อนทำมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้วอันนี้นับถือหล่อนเลยว่ะ ถึงบางคนจะมองว่าดูแย่แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าตรงนี้นะที่หล่อนทำงานนะต้องแบบ เรายอมรับหล่อนว่าหล่อนเก่งจริงตรงนี้ ส่วนไอ้เรื่องความรักอ่ะอันเนี้ยหล่อนก็สุดโต่งสุดโต่งแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าหล่อนก็เตรียมใจที่จะ เอ่อโดนบอกเลิกหรืออกหักตั้งแต่แรกก็หล่อนถึงทำอย่างนี้อ่าซึ่งถามว่ามัน มันโอเคไหมกับความคิดนี้ผมว่ามันโอเคนะสำหรับคนที่แบบว่าต้องฟังให้จบนะถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยชอบใครสักคนหนึ่งแล้วแบบ อยากไปสารภาพเออแล้วแบบแม่งมีความครึ่งๆกลางๆเอาหล่อนเป็นตัวอย่างได้เลยกับคนที่ไม่มีแฟนนะ <laughs> ถ้าในความเป็นจริงอ่ะทำอย่างเงี้ยกับคนที่แม่งไม่มีแฟนแล้วแบบเราชอบเขาแบบไปจีบเขาเนี่ยผมว่าโอเคอยู่ นั่นแหละซึ่งต้องเตรียมใจว่าเฮ้ยคุณโดนบอกเลิกอะไรเงี้ย หล่อนเตรียมใจตั้งแต่วันแรกแล้วที่แบบ ที่เริ่มชอบแนวยาแล้วกลัวจะโดนบอกเลิกก็ได้ความสัมพันธ์เนี่ยจะจบลงเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จมันต่ำมาก ไปจะไปแย่งผู้ชายจากคนที่เขามีแฟนผู้หญิงสองคนอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่ยากเออ ซึ่งเราก็เตรียมใจตั้งแต่แรกแล้วตรงนี้เราก็ต้องนับถือหล่อนแล้วกันนะ โอ้ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการอ่ะจริงๆอ่ะพอยต์หลักมันไม่ได้มีอะไรมากเลยสำหรับคลิปเนี้ย สำหรับตอนสองตอนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากก็แค่อยากมาดู อ่าดาวน่าจะแบบดาวบนท้องฟ้ากับนาโอยะในวันเกิดของหล่อนพอยต์หลักมีแค่นี้ อ่าซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ถ้าพูดตามความเป็นจริงไปขอดูดาวตกหรือดาวบนท้องฟ้ากับแฟนชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างเงี้ยเนาะ เออแต่สิ่งที่เราต้องการมันมันแค่นี้มันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเออแล้วพูดแบบตามความเป็นจริงนะอันเนี้ยโอเค
サキさん。
さきさき。
โอ้ตื่นเลย
あ、渚じゃん、しの。ご飯？
ตื่นมาก็เรียกถึงกินข้าวเลยเหรอ
目が覚めたら直哉くんがいなくて。あ、きっとミリカさんに連れ去られたのかと。早く探しに行くわよ。はい。
一生俺を手に入れられなくても、俺との思い出が一つでも多い人生を。
それが私の覚悟だ。だから直哉がどんなに私を避けても逃げても無駄だ。
ต้องยอมรับแล้วเพื่อนต้องทำใจแล้วเพื่อน
警察に相談すべきかな。
やめろ。な、ならギリ法に触れない範囲でやるわ。とにかく傷つこうが辛かろうが私は直哉を諦めない。
<laughs>
ミリカさんの気持ちを傷つけても無駄かもしれない。
そうだぞ。
やれることを全てやりきっても、俺がミリカさんに惚れなければ
โอ
どうするの？
้
あ、
อ่าเพราะน้ำยาแค่มีใจไม่ได้รักขนาดนั้นใช่ปะ
思いつかなくなれば結果的に諦めるしかないな。そんな簡単に諦めると思うなよ。直哉とやりたいことなんて山ほどあるんだ。
โอ้
いろんなところデートしての良さを見せつけんだ。胸の谷間も見せつけまくるし。
ちょ
ちょっとくらいなら下着も見せてやるよ。
โอ้ยโอ้ย
やりたいことはそのくらい。
さきと渚みたいに直哉と一緒に住んでみないとな。
<laughs>
そこまで？
他にも。
ああ。
หล่อนแบบมีอะไรอยากทำเยอะจริงดูจากที่พูดอ่ะ
全部していいよ。
え？
โอ้
ミリカさんが俺を落とすためにやりたいこと全部やっていいよ。
ああ！本気か！
うん。
ความหมายมันสองแง่สองมุมมากเลย
デートも撮影も話もしよ
โอ้
う。
ได้เหรอ
うちに住んでもいい。
โอ้
マジ？
ถามจริงดิ
谷間もパンツも見る。
โอ้
エッチなこと以外なら全部。
そんなの本当にいいのか？
うん。
เออ เหมือนให้เหมือนอนุญาตให้แบบเขาเรียกยังไงเสือล่าเหยื่อ
ごかげつかん。
โอ้ห้าเดือน
今年の終わりまででどうかな。
โอ้เยอะมากเลยนะห้าเดือนอ่ะโหเสร็จหลอนแน่
ミリカさんを見るよ。
私のことを見ろ。
俺はミリカさんの全力を受け止める。その上でちゃんと振るから。
เพื่อเป็นการพิสูจน์หัวใจของมันด้วยนะผมว่านะ
サキちゃんと水瀬さんを安心させることもできないし、ミリカさんとちゃんと向き合った上で振らないとミリカさんも納得できないと思うから。
อืม จริงชอบก็จะได้รู้หรือไม่ชอบก็จะได้รู้เลย
かな、ごかげつかん。
เยอะมาก
ほんと直哉はやることが極端っつうか。
จริงผมนึกว่าสักสองสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งอะ
でも迷惑でしかない私なんて適当にあしらってりゃいいのに。
ก็ถูกเนาะแจ้งความจับยังได้เลย
どんだけバカ真面目に向き合ってんだ。直哉のそういうとこすげえ好きだ。
โอ้ เอาตกด้วย
ごかげつもありゃしっかり骨抜きにしてやるよ。ごかげつかんの条件飲んでやる。
ありがとう。じゃあまずは誕生日おめでとう。
โอ้ <laughs> เออใช่วันเกิดหลอดเนาะก็ต้องแบบ happy birthday
一緒に料理を食べて星を見よ
い、いいのか？
う。もちろんだよ。サキちゃんと水瀬さんが心配してると思うから長時間は無理だけど。
おっしゃ、じゃあパーティーだ。
แต่ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งถ้าเกิดว่าแบบมันไม่สำเร็จอะบอกเลยนะหลอดอะจะ fail จะเสียใจที่สุดอะ
空綺麗か？
綺麗だよ。
私と星空どっちが綺麗だ？
ミリカさんでしょ。
โอ้ไอ้นี่แม่ง
じゃあ料理も全部食べたし、サキちゃんと水瀬さんのところに戻るね。
お待ちやがれ！
ああ、詰んだ。直哉がミリカに拉致られ、
เคว้งหาตัวไหนยังไม่เจอใช่ปะ
私たちは暗闇の中で迷子
にエロいことされてるかも。
な、直哉くんが流されるとは思えません。
間にされてる可能性も。
ね、そういうことできるんですか？
え？
ลูกมึงนี่นะ
男子は寝てる時にも大きくなるとかならないとか。
そ、そうなんですか？
くだらない話してる場合じゃないでしょう。本気で向井君のことを心配してるの？
<laughs> เป็นห่วงนะแต่มันติดเล่นกันนะ
サキちゃん、水瀬さ
เอากลับมาละ
ん。テントに戻ったらいなくて、ずっと探したよ。
ミリカに何かされた？
え？
目が覚めた時、ここ股間に違和感なかった？
หลอดได้โคตรกังวลเรื่องนี้จริงๆอ่ะ
ったく何言ってんだてめえは。
โอ้ตามมาด้วยวะ
ミリカさんのことで二人に話があるんだ。
อ่าไอ้เรื่องที่ตกลงกับอเมริกาไว้ใช่ปะ
いろいろあって。
まさか。
โอ้ ยังฟังฟังฟังระยะก่อนมันจะตายก่อนอะ
三股はしない。むしろミリカさんに俺を諦めてもらうための話で、ミリカさんに年末までうちに住んでもらおうと思うんだ。
มันก็เหมือนครบสามอะผมพูดเลย ถึงมันจะไม่ครบเป็นทางการแต่มันก็เหมือนนะกล้าพูดได้
ミリカさんといろいろデートしたり、ごかげつかんやりたいことを全部させてあげたい。そして
โอ้ จริงมันเหมือนครบแต่มันไม่ใช่ทางการอะ
ミリカさんは諦めてくれないし、また無茶されて二人に心配をかけてしまう。ミリカさんの全力に俺も全力でごかげつ向き合って、その上で俺が惚れなければ俺のことは諦めるとミリカさんに約束してもらった。
私は惚れさせられると思ってるけどな。
โอ้
星崎さん。
ごかげつかんミリカさんに惚れずに終わらせ、むしろ二人にどれほど惚れてるかを示したい。
ถ้ามึงตกหลุมรักคือแบบไอ้เหี้ยมึงเหี้ยมากมึงพูดอย่างเงี้ยมึงเกินซะดิบดีอย่าอย่าเพิ่งมั่นใจนะเพื่อน
ミリカに惚れない自信あるわ
わからないけど。
ないんかい。
<laughs> มันยังไม่มั่นใจตัวเองเลย
二人の方がはるかに好きという自信はあるよ。
わかったわよ。もう好きにして。
สากิแม่งก็บ้าจี้ตาม
サキサキ覚悟決めた直哉を説得すんの無理だしな。
だからってせめてキャンプ楽しもう。肉うまい。皮冷たい。
徹夜で眠い。
よし、帰ろう。
โอเคทุกคนคงจะเหนื่อยมากอะ
星崎さんみたいに全力をぶつけて、それで振られるなら諦めもつくかもしれない。
โอ้
それにどうしてサキサキは、私だったら絶対こんな。
อ่าเข้าใจเข้าใจ อืม
サキサキより私の方が向井君のこと
จริงมันมันเอ้ยผมว่าจริงจังพอๆกันแหละไม่มีใครมากเรื่องกันหรอก
本気なのかな。我慢しなくていいのかな。
帰ったら説教ね、いろいろと。
左遷。
การเต็มใจของแฟนสาวอุ้ย ชื่อตอนนี่แบบดีจริงๆโอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะ อ๋อซึ่งตอนเนี้ยนะอุยะเขาแบบ เออทำสัญญากับมิลิกาแล้วว่าเฮ้ย ฉันจะให้เวลาเธอห้าเดือน มาเราใช้ชีวิตกันเหมือนเหมือนคนคบกันอะพูดตรงๆเลยเหมือนคนคบกันอะถึงมันจะไม่ได้บอกว่าคบกันแต่ความหมายคือเหมือนคนคบกัน ไม่ว่าจะไปดงไปเดทไปอะไรด้วยกันอะ คือเข้าใจป่ะถ้าแบบเป็นเพื่อนอะไปเดทกันได้ไหมมันได้ มันได้นะเพราะว่าความหมายในเชิงเดทมันคืออะไรไปเที่ยวเฉยๆแบบไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรใช่ป่ะ คือไปได้ไปด้วยกันก็ได้แต่อันไหนบอกมึงทำได้ทุกอย่างเลยทำได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแต่มันมีขอบเขตที่ทำได้นะมันไม่ได้แบบ ลามกอะไรใช่ป่ะเออคนที่ก็เข้าใจแบบ แต่ขนาด นึกภาพนะไม่ไม่เคยเปิดโอกาสแทบไม่เคยเปิดโอกาสให้มิริกะทำอย่างนั้นได้อะ มันยังมีแอบมีใจให้หล่อนแล้วอะใช่ป่ะและถ้ามันเปิดโอกาสได้ทำให้ทุกอย่างอะมีเหลือมึงจะ ไม่ตกหลุมรักเขา <laughs> ใช่ป่ะคือแบบ เรายังเรามาคิดกันเลยอย่างเช่นฉากออนเซ็นอะออนเซ็นห้าทีที่ใช้เวลาด้วยกันอะ คือไอฉากนั้นทำให้เราแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามิริกะแบบ หล่อนมีเสน่ห์มากขึ้นอะถ้าจะมาดูดูน่ารักดูมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะปกติหล่อนจะโชว์แต่ร่องโชว์แต่อะไรอย่างเดียวเออโชว์แต่แบบหน้าอกอะไรเงี้ยแบบใช่ป่ะเนินหน้าอกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เออมีเสน่ห์ไม่ถามว่ามีแต่แบบเวลาหล่อนพูดอะเวลาหล่อนคุยอะไรเงี้ยมันเออมันดูพิเศษอะสำหรับผมนะ อ่าที่เขาสื่อที่เขาแสดงออกมาได้อะมันมันเป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งไอตอนที่คุยกันแค่ห้าทีผมว่านาวยะแบบเชียเริ่มมีใจให้หล่อนหน่อยๆแล้วตอนนั้นอะ หลังจากนั้นเรื่อยๆมานาวยะในซีซั่นที่สอง ในซีซั่นที่สองอ่ะเหมือนนายะจะเริ่มหลบหน้าใช่ป่ะแล้วนายะก็บอกว่าเฮ้ยโอเคกูจะไม่หลบหน้ามึงนะแต่เรามาทำพันธะกันดีกว่าห้าเดือนนี้ มาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดมึงทำให้กูตกหลุมรักมึงไม่ได้ มึงก็ต้องตัดใจนะแต่ถ้าเกิดกูตกหลุมรักมึงอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ นั่นแหละมันเป็น feel ประมาณเนี้ย ซึ่งซากิก็ยอมรับเงื่อนไขนี้เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นอ่ะมันผมว่า มีอยู่ประเด็นหลักๆสองประเด็นไว้คือประเด็นที่หนึ่งมิริกะมันจะไม่ยอมเลิกตอแยและอย่างที่สอง พอนายะมันตัดสินใจอย่างนี้ไปแล้วอ่ะใครจะกล่อมมันยังไงก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะ ให้มันเปลี่ยนความคิดอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละจนทำให้ชิโนะไม่มีความคิดอีกแล้วว่าแบบเฮ้ย หรือกูควรจะลุยไปอย่างมิริกะดีวะ ถ้าเกิดกูลุยไปสุดความสามารถแล้วแล้วเฮ้ยแล้วเกิดกู fail ขึ้นมาอันนี้ค่อยว่ากัน ค่อยตัดใจแบบจริงๆแบบจริงๆไปเลยจะได้ตัดใจได้แบบจริงๆไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าไม่งั้นมันก็จะค้างคาใจอะไรเงี้ยเนาะคือคนที่ชอบและแสดงออกก็โดนปฏิเสธไปอ่ะเข้าใจป่ะมัน feel มันก็จะเป็นแบบว่าไอ้เหี้ยเขาไม่ชอบกูตัดใจจากมึงแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ กับ เขาเรียกไงกับอีกคนประเภทหนึ่งที่ว่าเฮ้ยชอบแต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก ชัดเจนแต่ก็ให้แอบให้เขารู้นะว่าเราก็แบบไม่ได้รู้สึกแย่กับเขาก็รู้สึกดีกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งชิโน่เป็นคนประเภทนี้เว้ย ซึ่งคนประเภทเนี้ยมันจะ เขาพูดว่ายังไงมันจะเป็นประเภทที่แบบว่ารอให้อีกคนไม่มีแฟนแล้วค่อยไปเสียบอะไรเงี้ยเขาจะมาเป็นเป็นประเภทอย่างนั้นอ่ะ รอให้เขาเลิกกับแฟนเขาแล้วเราค่อยไปไปจีบเขาอะไรเงี้ยมันจะเป็นคนอย่างนี้ ซึ่งไอ้คนอย่างเงี้ยคือมันจะชอบนานแล้วมันจะตัดใจยากเว้ย ซึ่งหล่อนผมว่าน่าจะเป็นประเภทที่ว่าไอ้เหี้ยถ้านาโอยะ มีแฟนก็อยากจะให้มีแฟนคนเดียวไปเลยกูจะได้ไม่ต้องตัดใจใช่ป่ะกับอย่างที่สองคือถ้ามึงไม่มีใครกูถึง กูก็อยากจะไปจีบมึงผมว่าคงประมาณนี้นะ เพราะหล่อนพยายามกีดกั้นมินาเสะมิริกาตลอดเลยว่าเฮ้ยพวกมึงมึงอย่าเข้ามาหานาโอยะ นาโอยะมิซากิอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองด้วยเพื่อที่จะไม่ให้แบบ ล้ำเส้นเพื่อนที่จะไป คบกับนาโอยะผมว่าน่าจะเป็น feel ประมาณนี้นะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็พูดจริงจังมากเลยเรื่องนี้ผมเออผมว่าเฮียมัน เป็นเรื่องที่สนุกนะคุยได้เรื่อยๆมีหลายเรื่องให้น่าคุยมากอะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะสำหรับได้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย
かけて。
りないしょうどうぞ。捨てちゃえ眠る女子。